สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจใน IG นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็ search คำว่า km-social นะครับ แล้วกดไปที่เว็บแรกได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เคยลงชื่อเข้าใช้แล้วก็สามารถลงชื่อไปเลยนะครับก็ส่วนคนที่ยังไม่เคยลงชื่อเข้าใช้นะครับก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ชื่อผู้ใช้ใส่ Gmail แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของคุณได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากสมัครให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีชื่อเข้าใช้อยู่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้ไปเลย เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ส่วนคนที่อยากจะใช้งานแพลตฟอร์มอื่นๆก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ ส่วนผมจะมาใช้แพลตฟอร์ม IG นะครับก็กดมาที่ IG นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ครับให้เรากดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็เลือกถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บริการนะครับก็มีหลายบริการให้เราเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันเนาะ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็น100ก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้เราตรงนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อไปเลยแล้วกันเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูเลขออเดอร์ส่วนแล้วก็ลิงก์ที่เราแนบไปได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวเราจะไป ดูการเติมเงินนะครับว่าเติมยังไงเนาะ กดเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี3ช่องทางให้เราเลือกใช้เลยนะครับก็ช่องทางแรกนะครับสแกน QR Code นะครับได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็วิธีเติมผ่าน True Money Wallet นะครับก็เข้ามาอ่านรายละเอียดก่อนได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Cryptocurrency นะครับก็เข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ต่อไปนะครับบริการทั้งหมดตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้อ่านตรงนี้ด้วยนะครับก็ส่วนคนที่หาไม่เจอก็ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหาที่อยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็กดมาติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่หมวดหมู่เลือกแจ้งไขปัญหาใส่เลขออเดอร์ของเราแล้วก็ข้อความที่เราอยากติดต่อแอดมินนะครับว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืม attach ไฟล์หรือว่าถ้าเกิดเรามีรูปภาพหลักฐานก็สามารถเพิ่มรูปไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งตัวได้เลยเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้า IG ของเรากันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็เพิ่มมาหรือยังเนาะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 5 คนนะครับ ยอดคนถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองรีดูนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ครบนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาแค่ 90 คนนะครับ ตอนแรกเราใส่ไป100 คนเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองรีดูอีกรอบนะครับ ก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ยอดถูกใจเพิ่มขึ้นมาครบหมดแล้วนะครับ ก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ยอดถูกใจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมก็อยู่หลักหน่วยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหลักร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนให้ใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดมาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ แล้วกดแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนหรือคนที่รู้จักของคุณได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ส่วนคนที่อยากจะใช้เว็บไซต์แบบนี้ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ